สวัสดีครับ พบกับ ช่องตอต้อมรถไถคือเก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ออกมารับจ๊อบครับ ไถ เตรียมดินปลูกอ้อยเนาะครับพี่น้อง ก็ผมก็ เพิ่งมาแต่เกี่ยวข้าวเนาะครับให้น้องเพิ่นมาไถถ่าเนาะครับแต่เช้าพู้นล่ะครับ สิบสามไร่เนาะครับ เจอ ซี เค เค เข้าไปครับ แปดหาบ้าพลังครับ ดินเพิ่นเอารถน้อยไถแล้วครับเทื่อหนึ่งนี่มัน เพิ่นว่ามันบ่เลิกเนาะครับเพิ่นก็เลยให้เอารถใหญ่มาไถเนาะครับ ดินหน้านี่ไงเนาะครับพี่น้องแต่ว่าดินพื้นนี่ก็ถือว่า ซุ่มดีเนาะครับปลูกอ้อยนี่พอดีเลยเนาะครับ แปลงนี้ก็สิบกว่าไร่อยู่ครับ เหลืออีกน้อยหนึ่งครับ แปดหาบ้าพลังเฮาครับ ออกมารับจ๊อบครับ จอดนานครับ ซี เค เค ครับ ไถเบาเบารถดีครับพี่น้อง โอ้แทบสิบ่เห็นรถเลยนะครับ เปรียบเทียบกับไข่เฮงหลีก็ผมว่า ซี เค เค นี่เบารถดีกว่าเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าใบผานผมก็อยากเบิดแล้วครับ เหลือประมาณ ยี่สิบสองยี่สิบสามนิ้วนี่นะครับตอน ใบใบมาน้ำมันยี่สิบหกนิ้วเนาะครับพี่น้อง ถอยหลังไถเอาเนาะครับ บ่หลายครับแจนี่ เป็นดินทรายครับพี่น้อง ไถง่ายครับ ไถเข้าดีนำเนาะครับ ไถได้เลิกพร้อมเนาะครับ เพิ่นสิลงอ้อยครับอีกสองสามมื้อนี่ครับ ก็พอดีให้น้องเพิ่นออกมารับจ๊อบท่าเนาะครับผมก็ยากเกี่ยวข้าว คือเก่าล่ะครับ เสียงนิ่มๆครับพี่น้องเบารถดีครับ นิ่มๆเลยเนาะครับ บ่หนักรถพี่น้อง ต่างกันหลายอยู่ครับแต่ก่อนผมก็ ใช้ไข่เฮงหลีแหละครับ ก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยครับ แต่ก็ดีทุกค่ายล่ะครับแต่ว่าตัวนี้ผมว่าเบารถดีเนาะครับ เบียดม่วงของเราครับ มื้อนี้ก็ตกลมครับพี่น้องผมมาบ่ทันเนาะครับ น้องเพิ่นไถเองตกลมเนาะครับ โอ้ ฝุ่นตลบอบอวนแล้วครับพี่น้อง โอ้ตายตาย เป็นโรคปอดแล้วครับแนวนี้ ถ้าเกี่ยวเขาเนาะครับ บ่ได้ถ่ายช็อตเด็ด ให้พี่น้องได้เบิ่งจ้อยครับ ยินว่าเอารถเกี่ยวบ่ครับมาลากขึ้นนะครับ โอ้เลิกแห้งเนาะครับ ก็สิมืดแล้วครับพี่น้อง กำลังใกล้สิมืดเนาะครับ เสียงนิ่มๆครับ แล้วครับเกี่ยวเขาแล้วพุ่นแล้วครับจังสิได้ลงงานเต็มโตเนาะครับ ช่วงนี้ก็ยากนำรถเกี่ยวเนาะครับพี่น้อง โอ้ยฝุ่น ไงแล้วครับ เบิ่งดิครับ เลิกเนาะครับมันเป็นดินทรายเนาะครับคือว่าล่ะครับ ไถง่ายเนาะครับ โอ้ นี่เลยครับ ห้อยตกลมเนาะครับ โอ้ไงแล้วครับ ก็เนียนดีเนาะครับไถแล้วก็ คือว่า ค่อนข้าง ใช้งานได้เนาะครับ เสียงนิ่มๆครับบ่หนักรถครับฟังจากเสียงรถก็ได้ครับพี่น้อง อี เค เค นะครับ รถก็บ่ได้ล้างจักเทื่อครับยามนี้ก็เอาลากรถเกี่ยวครับพี่น้อง แปดห้าบ้าพลังเฮาครับ บ่ค่อยมีเวลาแล้วครับ พุ่นละครับเกี่ยวข้าวแล้วพุ่นละครับ โอ้แทบสิบ่เห็นรถเลยครับพี่น้อง ก็เหลือประมาณไร่หนึ่งนี่แหละครับ เอ่อทางอื่นไถไร่ละจักบาทน้อครับแถวบ้านผมก็ไถ ผานสามผานสี่นี่ก็ ทุกปีก็ไร่ละห้าร้อยครับปีนี้บ่รู้ว่าน้ำมันแพง สิเอาไร่ละจักบาทดีน้อครับแถวเขตอำเภอกุดข้าวปุ้นนี่ครับ ไร่ละห้าร้อยเนาะครับ ปีที่ผ่านมาปีนี้ น่าจะปรับ หรือจั่งใดนี่ล่ะครับ ทางอื่นไถไร่ละจักบาทกันน้อครับแถวบ้านผมนี่ไร่ละห้าร้อยเนาะครับ ไถยกร่องเก้าร้อยครับซุปี ปีนี้น่าจะปรับเป็นไร่ละพันเนาะครับไถไถกับยกร่องมันนะครับ น้ำมันแพงหลายครับพี่น้อง นี่ก็สิบสามไร่ครับเบิดน้ำมันสองพันสี่ครับ สองพันสี่ก็สิเหลือแหน่อยู่ครับเติมมาสองพันสี่เนาะครับมื้อเช้า ก็สิเบิดประมาณสองพันล่ะครับ สองพันสองพันสองนี่ครับประมาณนี้เนาะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ